เดี๋ยวในคลิปนี้ฮะเราจะมาเริ่มปลูกพืชกันโอเคป่ะฮะแล้วข้างหลังตรงนี้ฮะมันคือฟาร์มเห็ดฮะแล้วบอกเลยฮะฟาร์มอันนี้เป็นฟาร์มที่ทุกคนต้องทำและมันมีความสำคัญมากๆมันจะทำให้โลกของเราสว่างไสวโอเคป่ะแล้วในคลิปนี้ฮะเราก็ได้แอบโซนเดินไปที่พื้นที่ biome หิมะด้วยเช่นกันนะฮะซึ่งหิมะก็พอเดินไปปุ๊บน่ะก็เจออะไรตื่นเต้นด้วย โอเคโอ้โอ้ no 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 ซึ่งคลิปนี้โลกของเราก็จะสว่างไสว เรา <laughs> มาเริ่มกันเลยแล้วกันเพื่อเป็นการประหยัดเวลาดีๆฮะ ฮัลโหล สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งสำหรับ Mini World อีกรอบหนึ่งนะฮะ ผมแท็กก็เดี๋ยวคลิปนี้ฮะ เราจะมาเล่นเอาชีวิตรอดกันต่อนะฮะ ว่าด้วย Mini World เนี่ยเขา Update ใหม่ถูกต้องป่ะฮะ ดังนั้นฮะ มันก็จะมีไอเทมใหม่แบบเนี้ยด้วยเช่นกัน อันนี้ฮะเขาเรียกว่าเห็ดเรืองแสงโอเคป่ะ ซึ่งไอ้เจ้าเห็ดเรืองแสงอันนี้เนี่ยฮะ เป็นไอเทมที่มีความสำคัญมากนะฮะ มันมีความสำคัญยังไงก็เราจะต้องใช้ในการทำพวกโคมไฟลักษณะคล้ายแบบนี้โอเคป่ะ มันเป็นแหล่งแสงที่ว่ามันจะไม่มีวันดับอะไรอย่างงี้ไง เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยฮะไฟหรือคบเพลิงที่เราวางตามพื้นเห็นป่ะฮะมันจะมีวันที่มอดไหม้แบบนี้เห็นป่ะเราก็ต้องมานั่งคอยจุดไฟแบบเนี้ยฮะโอ้ยขี้เกียจเสียเวลาเหลือเกิน ดังนั้นฮะเดี๋ยวเรามาทำแหล่งแสงที่ว่าแบบ แป๊บหนึ่งนะฮะแป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งนะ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  โอ้โหทำไมปลามันเยอะจังเลยเนี่ยแป๊บหนึ่งนะ ได้ปลามาเยอะเลย เมื่อกี้ถึงไหนแล้วนะอ๋อใช่ เราจะทำฟาร์มเห็ดกันโอเคป่ะฮะ ซึ่งไอ้เจ้าฟาร์มเห็ดเนี่ยไม่ใช่ว่าจะปลูกยังไงก็ได้โอเคป่ะฮะ วิธีการทำฟาร์มเห็ดเนี่ยฮะมันจะมีขั้นตอนของมันอยู่ ซึ่งบางคนเนี่ยถ้าไม่รู้เนี่ยเขาก็จะวางไว้ที่พื้นบึกแบบนี้เลยถูกต้องป่ะ อันเนี้ยคือวิธีที่ผิดโอเคป่ะ ให้ทุบออกมานะฮะ เราจะต้องปลูกไอ้เห็ดอันนี้เนี่ยฮะบริเวณแป๊บนึงนะฮะขอปิ้งปลาแป๊บหนึ่งนะฮะ เอาปลา โอเคเราจะต้องเอาเห็ดนะฮะมาทำบน บล็อกพลังงานควบแน่นก่อนนะฮะลักษณะประมาณแบบนี้นี่เราต้องทำบล็อกอันนี้ก่อนโอเคป่ะฮะกดสั่งเคาะมาปึ๊บโอเค นี่ฮะเราจะต้องปลูกบนบล็อกอันนี้เท่านั้นนะฮะเดี๋ยวเราจะวางไว้ตรงไหนดีผมคิดว่าเราเอามาวางไว้หน้าบ้านตรงนี้แล้วกันฮะเป็นฟาร์มอันชั่วคราวของเรานะฮะตึ๊บฝากไว้ตรงนี้ก่อนโอเคแล้วหลังจากนั้นฮะให้เราเอาเห็ดเนี่ยฮะวางไว้ข้างบนแบบนี้ฟึบ นั่นแหละฮะรอไปก่อนโอเคป่ะฮะเดี๋ยวรอเห็ดตรงเนี้ยฮะมันโตให้เต็มบริเวณด้านบนก่อนแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวมันจะแพร่มาบริเวณด้านข้างเดี๋ยวค่อยว่ากันโอเคป่ะเดี๋ยวขอทำโคมไฟเพิ่มเติมแป๊บหนึ่งนะฮะเรามีไม้ไหมนะฮะเดี๋ยวเราจะต้องไปลงเหมืองเพิ่มเติมด้วยเหมือนกันนะฮะแล้วเดี๋ยวเราจะมาปลูกข้าวกันด้วยคือคลิปนี้ฮะเราจะทำกันหลายอย่างเลยแหละนี่เราต้องการสิ่งนี้ฮะเยอะมากๆคือโคมไฟเนี่ยเราจะทำโคมไฟด้วยไม้ก็ได้หรือทำโคมไฟด้วยหินก็ได้นะฮะแล้วแต่คือถ้าเกิดเราทำโคมไฟด้วยไม้อะไรเงี้ยมันก็จะมีความสวยงามเข้าใจป่ะแต่ถ้าเกิดเราทำโคมไฟด้วยหินอะไรเงี้ยมันก็ประหยัดงบประมาณดีอะ ทำโคมไฟด้วยหินก็ได้ โอเคฮะถ้าเราทำโคมไฟด้วยหินหน้าตามันก็จะมีลักษณะประมาณ แบบเนี้ยมันก็แบบ โอเคอะนะมันเป็นแหล่งแสงที่ว่าแบบใช้ไปเถอะนี่เห็นป่ะฮะเห็ดมันเริ่มโตแล้วเห็นป่ะโตเร็วนะบอกเลยไอ้เจ้าฟาร์มเห็ดเนี่ยเป็นฟาร์มที่ทำง่ายมากนะฮะแต่ว่าตอนนี้ฮะเดี๋ยวขออนุญาตลงเหมืองเพิ่มเติมแป๊บหนึ่งแล้วกันนะฮะเราต้องการไอ้เจ้าบล็อก พลังงานควบแน่นเนี่ยเห็นป่ะฮะในถ้ำของเรามันก็จะมืดแบบนี้นั่นแหละฮะดังนั้นฮะวิธีแก้ไขก็คือเราจะต้องโอ้โหมืดไหมล่ะ <laughs> มืดไหมล่ะดังนั้นฮะเราก็จะต้องใช้ไอ้เจ้าเนี่ยใครเป็นโรคกลัวความมืดนะฮะก็ต้องทำโคมไฟอันนี้ฮะเยอะๆเลยโอเคป่ะฮะ monster จ๋าโอเคเราก็แปะไว้บนหลังคาอย่างนี้นิดนึงนะฮะ สวัสดีฮะ แป๊บนึงนะฮะ ฮัลโหล โอเคฮะเราฝากไว้อย่างนี้นิดนึงนะฮะ ฮัลโหลแป๊บนึงนะฮะไม่มีตัวอะไรแถวนี้นะฮะ ตาเอ๋ <laughs> ค่อยๆวางนะฮะเราก็แปะไว้บนหลังคาอย่างนี้นิดนึงนะฮะข้างหน้ามันน่าจะเป็นบั๊กแสงหรือว่าโคมไฟเรายังไม่ดับอ๋อนี่ไงฮะคบเพลิงที่เราแปะไว้ตั้งแต่ชาติที่แล้วมันยังไม่ดับนะฮะแต่ว่าเอาจริงเดี๋ยวมันก็ดับเร็วๆนี้แหละดังนั้นเราก็แปะไอ้เจ้านี้ไปก่อนเลยแล้วกันนะฮะโอเค ฟึบเห็นปะหมดแล้วนั่นแหละฮะมันเป็นแหล่งแสงนี่ไงไฟค่อยๆดับนี่ไฟกำลังจะดับพอดีเลยดับดับดับโอ้มันลึกกึยมันลึกกึยไฟจง ไฟดับแล้วนะครับโอเค <laughs> สาระไม่มีอยู่จริงโคมไฟนี่ก็วางที่พื้นก็ได้นะหรือจะแปะไว้บนหลังคาก็ได้แล้วแต่หรือจะแปะกับผนังแบบนี้ก็ได้โอ้เขาเรียกว่าแปะได้ทุกสิ่งทุกอย่างจริงนะฮะดังนั้นไอ้เจ้าคบเพลิงอันนี้ผมทุบออกเลยแล้วกันนะเพราะว่าทิ้งไว้ก็แบบไร้ประโยชน์และอันนี้เห็นป่ะฮะรู้สึกว่าไอเทมเนี่ยมันมีค่อนข้างเยอะถูกต้องป่ะฮะใช่ฮะเขาตั้งใจจะให้เราเก็บเยอะๆดังนั้นฮะเราก็ขุดมาเยอะๆเลยเช่นกันใช้ในการทำฟาร์มเห็ดไง ซึ่งมันก็เป็นการฉีกกฎเกมเหมือนกันนะโอเคป่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้ฮะ Mini World เขาไม่ได้ให้ทำไฟแบบนี้ไงก็ถือว่าเป็นไอเทมใหม่ที่ออกมาแก้ไขในส่วนของโลกมืดได้ค่อนข้างดีเลยแหละนะฮะนี่เห็นป่ะฮะอู้ไอเทมเยอะมากมาขุดเลยเขาเรียกว่าเป็นไอเทมที่มีประโยชน์อย่างหนึ่งเพราะอะไรฮะมันสามารถใช้ในการเผาไอเทมก็ได้ถูกต้องป่ะฮะและในขณะเดียวกันฮะก็เป็นไอเทมสำคัญที่ใช้ในการทำฟาร์มไอเจ้า บล็อกควบแน่นไอเนี่ยฮะชื่อพลังงานควบแน่นโอเคฮะมองซ้ายมองขวานิดนึงทุกสิ่งทุกอย่างดูแล้วเหมือนจะปลอดภัยเนี่ยเอาเป็นว่าเห็ดควบแน่นอันนี้เดี๋ยว <laughs> แป๊บหนึ่งนะเห็ดควบแน่นอะไรเห็ดเรืองแสงเปลี่ยนชื่อไอเทมเขาอีกแล้วนั่นแหละฮะไอเห็ดเรืองแสงอันนี้ก็โอเคฮะทำมาเลยแล้วกันโอเคแล้วเราก็เนี่ยฮะเราแปะ แบบนี้ไปเลยนะฮะไหนดูซินี่ฮะแปะไฟไปนะฮะไอเจ้าต้นเขียวๆอันนี้มันดูหลอนดีเหมือนกันนะเนี่ยไอโยโอเคฮะ ก็จะแปะไฟแบบนี้นะฮะแต่เอ๋ <laughs> เอาจริงใต้ดินเงียบสงบมันก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีนั่นแหละฮะรู้ป่ะก่อนหน้านี้นะฮะอัปเดตอันที่แล้วนี่แบบโห monster ข้างล่างเยอะมากอย่างน้อยอันนี้มันก็แบบมี monster นิดๆหน่อยๆพอแล้วนะฮะพอหอมปากหอมคอแต่ว่าไม่มีเลยมันก็จะดีกว่าแต่นี่ใช่บล็อกพลังงานควบแน่นอันนี้บอกเลยฮะเป็นของดีมาเรามาตื่นเต้นกันดีกว่า1 2 3ฟึบ มาแล้ว3ตัว โอเคฮะแล้วก็อีกหนึ่งตัว โอเคเป็นบล็อกที่ว่าตื่นเต้นทุกครั้งนะฮะที่ทุบนะฮะเดี๋ยวเราออกจากที่นี่กันเลยแล้วกันเนาะใช่ไหมฮะอู้เราพลาดข้างบนตรงนี้ไปได้ยังไงฮะขุดสิครับรออะไร โลกของเราก็กลับมาสว่างไสวเหมือนเดิมนะฮะเดี๋ยวเราจะเอาไอ้เจ้าบล็อกพลังงานควบแน่นอันนี้เนี่ยฮะไปทำฟาร์มเห็ดเพิ่มเติมโอเคป่ะโอ้ no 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 โอ้โอ้ โอ้ no no อย่างนี้ไม่ดีโอ้ no no อย่างนี้สงสัยไม่ดีno no โอเคนะฮะเราควรจะทำยังไงกับชีวิตตอนนี้ดีฮะเราควรจะวิ่งกลับบ้านนะฮะวิ่งกลับบ้าน โอเคฮะวิ่งกลับบ้านจึ๊บ เย้กลับบ้าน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 โอ้กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน แป๊บหนึ่งนะแถวนี้ไม่มีตัวอะไรน่าตื่นเอ้ยไม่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  ไม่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 ห้ามขโมยอาหาร monster มันจะมาขโมยอาหารเราโอเคป่ะเดี๋ยวขอรีบนอนก่อนรีบนอน โอ้ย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 ได้ยินเสียงกลองเมื่อกี้ใช่ไหมฮะไอ้เจ้า monster มันจะมาขโมยอาหารเราเนี่ยแหละก่อนที่มันจะขโมยอาหารมันจะมาตีกลองสักนิดนึงไหนตัวไหนจะขโมยอาหารเรานายใช่ไหมนายใช่ไหม นิสัยไม่ดีเฮ้ยโอเคฮะข้างหน้ามนุษย์แกนโลกเฮ้ยต้องจัดการต้องจัดการเป็นของดีของดีของดี มาเร็ว มาเร็วอู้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  โอเคครับ ขนลุกเลย โอ้ยหมาก็หอนอะไรเนี่ยแป๊บนึงนะผมหนีออกจากที่นี่ก่อน ไม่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  โอ้ยอะไรก็ไม่รู้เยอะไปหมดเลยโอเคฮะ มาเริ่มต้นกันใหม่ <laughs> แป๊บนึงมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยโอเคฮะอันดับแรกเมื่อกี้เราเพิ่งจัดการมนุษย์แกนโลกไปใช่ไหมเราก็จะได้ไอเทมอันนี้มาโอเคป่ะซึ่งอันเนี้ยเราสามารถเอามาคลิกขวาที่โต๊ะ craft ของเราได้นะฮะแล้วหลังจากนั้นโต๊ะ craft ของเราก็จะเป็นของดี อ๋อเห็นป่ะฮะของดี เย่ ซึ่งเราก็จะ craft ของได้เยอะกว่าเดิมโอเคป่ะฮะแต่ว่าตอนนี้ฮะหิวหน้ามืดตาลายคล้ายจะเป็นลมใช้ปะปืนฟิลโอเคเดี๋ยวขอกินอาหารแป๊บนึงหน้ามืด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 ว่าด้วยนี่เห็นป่ะฮะเห็ดตัวเนี้ยมันเริ่มงอกมาแล้วที่ผมบอกไงเฮ้ยบล็อกพลังงานวิธีการปลูกใช่ไหมฮะก็อันเนี้ยเห็นป่ะมันยังแพร่ลงมาไม่ถึงข้างล่างเดี๋ยวต้องรอให้มันเติบโตเพิ่มเติมอีกนิดนึงโอเคป่ะแต่เวลานี้เนี่ยฮะเดี๋ยวเราทำบล็อกพลังงานเพิ่มเติมไปก่อน บล็อกพลังงานนี่ฮะเราได้มาอีก6บล็อกเรียบร้อยฟึบโอเค เราก็จะวางนะฮะวางไว้ประมาณ วางไว้ตรงนี้แล้วกันนะฮะแล้วก็เว้น1 2วางโอเคป่ะ1 2วางลักษณะประมาณนี้ฮะอันนี้คือฟาร์มชั่วคราวโอเคป่ะฮะเดี๋ยวอนาคตเราค่อยย้ายไปที่อื่นอีกทีหนึ่งนะฮะอันนี้คือชั่วคราวและยังไม่ทันอะไรเลยเห็นป่ะฮะมันก็โตเต็มที่แล้วใช่ไหมเนี่ยถ้ามันโตเต็มที่เนี่ยก็คือมันจะมีทั้งหมด3อันแบบนี้โอเคป่ะเราก็ทุบได้เลยปึ๊บทุบนะฮะ ทุบ ทุบโอเคแล้วเราก็มาปลูกเพิ่มเติมแบบนี้แบบนี้เห็นป่ะฮะมันก็เป็นการขยายเห็ดได้แบบง่ายถูกต้องป่ะแล้วอย่างที่บอกเห็ดอันเนี้ยฮะมันปลูกเร็วมากโอเคเรามาทำ quest ด้านซ้ายตรงนี้กันดีกว่าโอเคป่ะเขาจะให้เราเริ่มปลูกข้าวกันแหละนี่ทำนาให้เราทำจอบหินโอเคป่ะฮะซึ่งจอบหิน ไม่มีปัญหาเรามีหินเต็มบ้านเต็มเมืองอยู่แล้วใช่ป่ะเพราะเราอะไรเพราะเราไปลงเหมืองมาโอเคเรามาทำจอบหินก่อนแล้วกันนะฮะซึ่งเราต้องการไม้นะฮะเรามีไม้บอเรามีไม้จอบหินโอเคฮะทำจอบหินปึ๊บ ก่อนไปปลูกข้าวเก็บเห็ดอีกสักนิดนึงเห็นป่ะเห็ดมันงอกเร็วมากนะฮะรับรองฮะ Update ใหม่อันนี้เนี่ยฮะโลกเราจะไม่มืดแน่นอน และวิธีการทำไฟหรือตะเกียงก็ง่ายมากเนี่ยแค่เอาหินเห็นป่ะฮะหินกับเห็ดมารวมกันโป๊ะโป๊ะแค่เนี้ยก็ได้โคมไฟแล้วโอ้ชีวิตดีดีเดี๋ยวเรามาปลูกข้าวกันดีกว่านะฮะซึ่งเราจะ <coughs> เสียงหายขอโทษเราจะมาปลูกข้าวบริเวณแถวนี้แล้วกันนะฮะชั่วคราวชั่วคราว ตรงไหนดี <laughs> ตรงไหนดีโอเคปลูกบริเวณข้างหน้าตรงนี้ก็ดีเหมือนกันตัวนี้มันเป็นที่โล่งถูกต้องป่ะฮะดังนั้นฮะมันมาตรง อะไรเราบ่นอะไรเราอ่ะเราปลูกแถวนี้ก็แล้วกันนะฮะพรวนดินฮะปับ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 ฟึบนะฮะโอเค หนึ่งสอง สาม สี่โอเครับของรางวัลสักนิดหนึ่งฮะมันมีของรางวัลมาให้โอเครับของรางวัลฮะเป็นเมล็ดข้าวโพด อ่ะปลูก ปอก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  ปอก และอันนี้รู้สึกเราได้เมล็ดข้าวโพดด้วยใช่ไหมอ่ะเก็บมาอ่ะเอามาปลูกเอามาปลูกซึ่งเดี๋ยวบริเวณตรงนี้ฮะเราจะพรวนดินกันไปก่อนโอเคไปแล้วเดี๋ยวเราไปหาเมล็ดพันธุ์มาเพิ่มเติมดูโอ้โหเห็ดมาอีกแล้วนะฮะนี่เห็ดเยอะมากเห็ดเยอะมากดังนั้นฮะเก็บไปเลยเก็บเก็บเก็บโอ้ยชีวิตเฮ้ยว่าไปแล้วมันน่าทำฟาร์มเห็ดอัตโนมัติได้นะเอาว่าป่ะแบบเก็บเห็ดอัตโนมัติอะไรอย่างเงี้ย น่าสนใจอ้าวทุบทำไมล่ะมันยังไม่โตนั่นแหละฮะเดี๋ยวเราค่อยมาหาวิธีการทำฟาร์มเห็ดอัตโนมัติกันโอเคป่ะฮะก็ระหว่างนี้ก็เก็บระบบมือกันไปก่อนเนี่ยดูดิเนี่ยเราแค่เอาหินมาแบบนี้ใช่ไหมฟึบเนี่ยแล้วเราก็ได้โคมไฟมาบอกเลยโอ้โคมไฟ เอาหายไปไหนละได้โคมไฟมาเยอะไปหมดเลยฮะอ่ะอันนี้เราไม่ใช้แล้วนะฮะเราทุบอ่ะเราวางไว้แบบนี้แทนอ่ะเราวางแถวนี้นิดนึงฮะโลกเราจะได้สว่างไสวโอเคป่ะแล้วเนี่ยตามโลกของเราเนี่ยฮะเนี่ยพื้นที่ต่างๆเนี่ยมันจะมีพวก ข้าวโพดลักษณะคล้ายแบบนี้อยู่ก็เก็บไปเลยนี่ฮะเราก็จะแปะแถวบ้านเราให้มันสว่างไสวสักนิดนึงนะฮะโอเค พื้นที่ข้างหน้าตรงนั้นมันก็เป็นข้างหน้าตรงนี้พื้นที่เรียบ สวยดีแฮะเฮ้ยพื้นที่ตรงนี้มันสวยอะแล้วทำไมเราต้องไปทนอยู่ตรงนู้นก็ไม่รู้เหมือนกันนะเอาเถอะฮะเอาเป็นว่าตรงเนี้ยฮะก็เป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่มีความสวยงามเขาเรียกว่าตอนเนี้ยฮะเราไม่กลัวอะไรแล้วเพราะอะไรฮะเรามีไฟเย่เราเป็นคนมีไฟก่อนหน้านี้ฮะบอกเลยไม่กล้าเดินไปไหนเพราะอะไรฮะมันมืดนะฮะแต่ว่าตอนนี้ฮะสว่างไสวคือกลางคืนมันก็น่ากลัวเหมือนเดิมนั่นแหละแต่ว่าแบบเราก็เดินไปแล้วก็แปะไฟไปได้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะอ่ะจ้ออันนี้ขออนุญาตโซนแป๊บหนึ่งได้ไหมเราวางโคมไฟในน้ำได้ใช่ไหมฮะโอ้โหมันเลิศมาก <laughs> วางโคมไฟในน้ำได้ด้วย แลมเป็ดโอเคฮะเดี๋ยว วางบล็อกตรงนี้นิดนึงโอเคแถวนี้มีเห็ดด้วยอ่ะเดี๋ยวกลับบ้านก่อนกลับบ้านก่อนรู้สึกมันเริ่มแล้วเอาละ monster มาแล้วโอ้ไม่เอาละโอเคครับเราหนีกลับบ้านก่อนดีกว่านะฮะ monster เยอะ monster คือถามว่ากลัว monster ไหมไม่กลัวนะฮะแต่รำคาญนะฮะขี้เกียจสู้ รู้สึกว่าจะมีคนพยายามแห่เข้ามาในบ้านเรา ไม่ เขาจะเข้ามาในบ้านเพราะอะไรฮะมาขโมยอาหารไงนิสัยไม่ดีช่วยบอกทีว่ามันไม่ใช่ bug ใช่ไหมเนี่ยดูดิเห็ดมันโตเร็วมากอะกับเรียนทีมงาน Mini World ที่เคารพนะฮะ ไอเห็ดที่มันโตเร็วๆอันเนี้ยฮะผมแค่พูดเฉยๆโอเคป่ะไม่ต้องไปทำให้มันโตช้าลงโอเคป่ะฮะโตเร็วๆแบบเนี้ยดีแล้วให้เห็ดมันโตเร็วๆแบบเนี้ยฮะบอกเลยผมรัก Mini World มากขอบคุณครับ <laughs> แล้วก็อยากให้โลกเราสว่างไสวถูกต้องป่ะฮะดังนั้นก็แบบให้มันโตเร็วๆอ่ะมันเป็นสิ่งที่ดีนะฮะไม่ต้องไปแก้ให้มันช้าลงเข้าใจเนี่ยเดี๋ยวพอคลิปนี้ปล่อยปุ๊บ Mini World โอ้โหไม่ได้โอ้ยเห็ดโตเร็วเกินไปอย่างนี้รับไม่ได้แก้แป๊บไม่เอานะโอเคฮะนั่นแหละฮะสิ่งเราจะทำก็คือปลูกพืชไปเรื่อยๆนะฮะซึ่งไอ้พืชพวกนี้เนี่ยฮะก็ใช้ในการเลี้ยงสัตว์ในอนาคตได้แหละเดี๋ยวค่อยว่ากันนะฮะเดี๋ยวขอขยายพันธุ์ข้าวโพดไปเรื่อยๆก่อนจึ๊บจึ๊บในช่วงค่ำคืนแรกๆมันก็อาจจะดูแบบโลกมันจะมืดๆนิดนึงใช่ไหมฮะแต่พอค่ำคืนหลังๆฮะบอกเลยฮะโลกเราจะสว่างไสวอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนสมัยก่อนโลก Mini World นี่บอกเลยฮะค่อนข้างมืดมืดและไอหินใน Mini World เนี่ยมันก็เอามาทำโคมไฟได้คือมันเป็นอะไรที่แบบมันดีเลิศอ่ะเข้าใจไหมมันประหยัดงบประมาณชีวิตเราดีมากเลยระหว่างนี้เราก็จะเดินสำรวจโลกไปเรื่อยๆโอเคป่ะฮะแล้วเราก็นี่ฮะตามหาข้าวโพดไปเรื่อยๆซึ่งรหัสภูมิประเทศ Mini World อันนี้ฮะบอกเลยค่อนข้างสวยใช้ได้ถ้าใครอยากจะเล่นตามก็รหัสตามที่คำอธิบายใต้คลิปได้เลยฮะแล้วเกม Mini World ก็ถ้าเกิดใครไม่มีก็ดาวน์โหลดฟรีได้ด้วยเช่นกันนะฮะค้นหาที่ Play Store App Store หรือใน Steam ได้เลยว่า Mini World หรือดาวน์โหลดได้ที่คำอธิบายใต้คลิปได้เลยโอเคป่ะโอ้ยหมาหอนอีกแล้วอ่ะเนี่ยเอาเป็นว่าเห็ดเนี่ยเห็นป่ะฮะมันเต็มไปหมดเลยนะฮะคือยังไงยังไงมันก็ไม่หมดโลกไม่ต้องห่วงนะฮะแล้วตอนนี้เราก็กลับบ้านกันดีกว่านะฮะหมาหอนอีกแล้วนะฮะโอเคเราก็ได้บล็อกพลังงานควบแน่นมาอีกหนึ่งอันนะฮะก็นั่นแหละฮะเดินสำรวจไปเรื่อยๆเราก็จะได้มีไอ้เจ้าบล็อกสีฟ้านี้เรื่อยๆนะฮะ ฮัลโหลโอเค1 2แปะ แล้วเราก็ปลูกเพิ่มเติมปึ๊กแบบนี้อ่ะเก็บเกี่ยวผลผลิตอ๋อชีวิตดีๆและเผื่อใครจะสงสัยนะฮะไอ้เจ้าบล็อกอันนี้เนี่ยมันไม่เติบโตบริเวณด้านล่างโอเคป่ะเราวางไว้แค่ด้านบนพอนะฮะย้ำว่าเอาเห็ดวางไว้ด้านบนแล้วมันจะเติบโตบริเวณด้านข้างแค่นี้โอเคป่ะมันไม่ไปเติบโตข้างล่างดังนั้นไม่ต้องยกบล็อกให้มันสูงจากพื้นอะไรเงี้ยลองดูแล้วลองทดลองแล้วมันไม่เกิดด้านล่างและภารกิจต่อไปนะฮะด้านซ้ายตัวนี้เขาก็บอกอยู่ว่าให้ใส่ปุ๋ยสัตว์กับพืชผลก็คือเอาอุนจิเนี่ยฮะคลิกขวาลักษณะคล้ายๆแบบนี้ให้มันเติบโตรุบอย่างนี้โอเคเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วภารกิจเขาบอกให้เก็บเกี่ยวข้าวโพดใช่ไหมอ่ะเราก็เอาพืชเนี่ยฮะเอาปุ๋ยใส่เข้าไปแบบนี้จึ๊บจึ๊บเก็บเกี่ยวปึ๊บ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 เก็บเกี่ยวโอเค อ่ะเราก็แปะไฟแถวบ้านเราให้สว่างสักนิดนึงแล้วกันนะฮะเพราะว่าตอนนี้เรามีไฟค่อนข้างเยอะมากๆแล้วนะฮะเพิ่มความสว่างไสวนิดนึงนะฮะเพิ่มความปลอดภัยแถวบ้านเราไอ้มนุษย์แกนโลกอีกแล้ว พยายามเดินถอยไปเรื่อยๆนะฮะเวลาตบเขาเราต้องเดินถอยไปเรื่อยๆ โอเคเมื่อกี้เราฆ่าเขาปุ๊บใช่ไหมเราก็ได้ไอ้เจ้าสีฟ้าๆแบบนี้อ่ะเก็บเอาไว้ก่อนละกันและอยากจะบอกอะไรให้ฮะไอ้เจ้า monster ตัวเนี้ยฮะเนี่ยตัวเนี้ยพอเขาเอาเนื้อเน่าออกไปเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยกลายเป็น monster ที่ไม่มีประโยชน์อะไรเลยเนี่ยเพราะมันไม่ drop อะไรเลยปุ๊บเห็นปะเขาไม่ให้ของอะไรเราเลยอ่ะภารกิจต่อไปฮะเขาให้เราทำหม้อหินโอเคป่ะดังนั้นฮะเราก็จะ craft มาแบบนี้ตึ๊บโอเค ซึ่งหม้อหินอันเนี้ยฮะก็ สามารถเอามาทำอาหารได้มั้งนะฮะเอามาวางก็สามารถทำอาหารได้นั่นแหละฮะแต่ว่าเราคงยังไม่ทำนะขี้เกียจอ่ะทุบไปก่อนทุบไปก่อน <laughs> ทุบไปก่อนแต่รู้สึกเหมือนเขาคะยั้นคะยอให้เราทำอาหารมากเลยอ่ะเขาให้เราทำแป้งข้าวโพดใช่ไหมอ่ะทำแป้งข้าวโพดมาฮะ1 2 3โอเค วางหม้อไปป๊อก แล้วหลังจากนั้นเขาให้เราทำบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ป๊อปอ่ะกด craft ไปฮะติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกทำมาม่านะฮะอารมณ์แบบ โอ้พูดถึงมาม่าแล้วอยากกินมากเลยตอนนี้โอเคฮะเราก็ได้มาม่าเรียบร้อยนะฮะซดแล้วนะ ชื่นใจ <laughs> มาม่าอร่อยอันนี้เขาบอกให้เรา craft แล้วก็วางประตูคือจริงๆเราทำประตูไปตั้งแต่ episode แรกๆแล้วดังนั้นเรากดวางประตู โอเคสุดยอดแล้วเห็ดก็โตอีกแล้วเก็บเก็บเก็บแน่แน่แน่บอกแล้วมันเลิศมากนะฮะมันแหลมเป็ดเอาป่ะขอนินทา Mini World เลยแล้วกันคือก่อนหน้าเนี่ย Mini World ที่เขาอัปเดตใหม่อ่ะพอคบเพลิงอ่ะคือไอ้คบไฟที่พอวางแล้วมันมีวันไฟดับอะไรอย่างเงี้ยบอกเลยฮะโลกมืดมนมากนะฮะแต่พอเนี่ยพอคิดจะทำให้โลกสว่างก็แบบเห็ดมันก็เติบโตซะแบบ เก็บไม่ทันเลยอ่ะคือพอเขาจะทำให้โลกสว่างก็สว่างสว่าง <laughs> เอาเลยดีเนี่ยดูดิเนี่ยดูดิคือเรามีเห็ดเยอะมากเนี่ยดูดิมีจนแบบโอ้โหจะเป็นชุดอยู่แล้วอ่ะปัญหาคือเห็ดอันเนี้ยฮะเยอะเกินไม่รู้จะทำอะไรคำถามคือเห็ดอันนี้เอามันเอามากินได้ไหมฮะ <laughs> เอาเห็ดเรืองแสงมากินได้หรือเปล่าแบบเดินไปไหนแบบตัวเราสว่างอะไรอย่างเงี้ยและในคลิปนี้ฮะเวลามันเหลือนิดนึงโอเคผ่านทางนั้นฮะเราก็จะเดินสำรวจมาที่ snow ตรงนี้สักนิดนึงนะฮะเรายังไม่ได้เดินมาหลังบ้านตัวเองเลยว่าแบบเอ้ยหลังบ้านของเราตรงเนี้ยฮะมันมีอะไรบ้างโอเคนี่ฮะเราก็จะค่อยๆเดินมาตรงนี้นะฮะและสังเกตไหมฮะว่าอุณหภูมิมันเริ่มลดต่ำลงเรื่อยๆโอเคมาดูสิฮะแถวนี้มีอะไรบ้างหรือเปล่าแถวนี้ยังไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะฮะโอเคฮะเดินไปก่อนและตอนนี้เราก็เริ่มติดเอฟเฟกต์หนาวแล้วนะฮะนี่มีเอฟเฟกต์หนาวอากาศหนาวจะทำให้อะไรเนี่ยความแข็งแรงจะหมดไป 10% และผู้เล่นได้รับ damage ลบ 25% จริงๆนะถ้าเกิดสมมติเราเดินทางไกลขนาดเนี้ยฮะเราควรจะเอาถุงนอนมาด้วยนะเนี่ยแต่ก็เอาเถอะฮะลองเดินดูสวัสดีครับอุ้ย อู้ตกใจ <laughs> โอเคนี่ฮะได้ quest ทุ่งน้ำแข็งเรียบร้อยนะฮะเราก็เดินแล้วก็สำรวจตรงนี้นิดนึงนะฮะสวัสดีฮะกระต่ายใช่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 จำได้ใช่ไหม episode แรกๆที่ผมพูดอยู่ว่าแบบเอ้ยเราจะต้องแบบ กระต่ายหายไปไหนแล้วล่ะเนี่ยเราจะ โอเคฮะ โอเคเราต้องจัดการกระต่ายนิดนึงโอเคป่ะเราต้องประสบอุบัติเหตุเขานะฮะเพื่อที่ว่าอะไรฮะเราจะได้เอาหนังกระต่ายมาทำเสื้อกันหนาวขอดู minimap หน่อยแถวนี้มีหมู่บ้านไหมหมู่บ้านยังโอ้ โอเคเราเจอหมู่บ้านแล้วนะฮะเยี่ยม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 โอเคฮะเราจะแวะไปทักทายเขานิดนึงนะฮะคู่มือใช้งานถ้าใครยังไม่ได้ดูเกี่ยวกับหมู่บ้านอันนี้ย้อนกลับไปดูคลิปแรกแล้วกันฮะผมได้อธิบายอยู่คือหมู่บ้านอันนี้เนี่ยเราเข้าไปหาเขาได้โอเคป่ะแต่อย่าเปิดกล่องและหยิบว้า โอเค โอ้โอ้ no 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 ไม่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 บอสบอสบอสเกิดต่อหน้าเลยบอสเกิดต่อหน้าเลยไม่ดีไม่นะโอเคฮะคือพอบอสเกิดแบบนี้เราก็เอาจริงนะอย่าไปเข้าใกล้เขาเด็ดขาดเพราะว่าถ้าเกิดเราเข้าใกล้เขาเราก็คงจะช่วยอะไรเขาไม่ได้ใช่ไหมก็ต้องปล่อยให้โดนรังแกไปอะนะฮะชาวบ้านสู้กับบอสไปนะลูกบ๊ายบาย <laughs> คือดูตัวละครเราดิฮะเป็นแมวที่ไม่มีอะไรเลยมีแต่ขวานอันนึงจะไปสู้กับบอสได้ไงล่ะปะโถกลับบ้านก่อนละกันนะฮะสรุปแล้วในพื้นที่ไบโอมหิมะถามว่ามันมีความโหดร้ายอะไรขนาดนั้นไหมก็ไม่ได้มีความโหดร้ายขนาดนั้นฮะอย่างตอนนี้ฮะเสื้อกันหนาวถามว่าใส่แล้วหรือยังก็ยังไม่ได้ใส่ก็สามารถเดินเข้ามาในพื้นที่หิมะได้ฮะมันไม่ได้ลำบากอะไรขนาดนั้นแต่ถ้าเจอบอสหิมะเมื่อกี้ก็ไม่ต้องเข้าใกล้เขาโอเคป่ะฮะออกมาผมว่าเราคงต้องหาพื้นที่ในการทำฟาร์มเห็ดใหม่แล้วล่ะฮะคือตอนเนี้ยฮะ <laughs> มันเริ่มรกหน้าบ้านแล้วดู โอ้มันรกเหลือเกินและตอนนี้เราก็มีเห็ดที่เยอะมากๆจนเกินไปด้วยเช่นกันฮะดังนั้นฮะในคลิปต่อไปเนี่ยมันน่าจะเป็นโอกาสดีที่ว่าเราจะลงเหมืองกันเนาะว่าป่ะฮะแต่ยังไงก็ตามฮะในคลิปนี้ฮะเราก็ได้ปลูกพืชเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วเราก็ทำฟาร์มเห็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยเช่นกันเป็นฟาร์มที่สำคัญมากๆฮะบอกเลยแต่ยังไงก็ตามฮะคลิปนี้ครับแหมน่าจะได้เวลาสมควรแล้วนะฮะผมขอกลับไปคลิปนี้ก่อนเลยแล้วกันขอบคุณที่ตามชมฮะสำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะฮะแล้วเราจะมาเจอกันใหม่ในภายคลิปหน้าฮะ ถ้าชอบซีรีส์นี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจทุกคลิปด้วยนะถ้าคลิปใหม่ออกแล้วกดตรงนั้นได้เลยสำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊ายบาย